ถึงกับออกปากไม่อยากให้เลื่อนอีกแล้วสำหรับแฟนมีตติ้งของสองหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิและมิว ศุภศิษฏ์ที่ช่วงต้นปีออกมาประกาศข่าวดีว่าจะมีแฟนมีตติ้งให้ ของทั้งคู่ให้แฟนๆได้ฟินกัน แต่กลับต้องเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดค่ะ เพราะสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุดกลัฟเผยว่าตอนนี้คิดถึงแฟนๆมากอยากจะทำกิจกรรมด้วยกันแล้ว ซึ่งถ้าได้วันที่จัดงานแน่นอน ก็จะเตรียมโชว์พิเศษไปฝากแฟนๆในงานอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะว่ามันจะมีแฟนมีตที่แบบเราเลื่อนก่อนที่แบบจะเป็นมีโควิด ช่วงนั้นเราก็เลื่อนออกมา แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีวันไหน
เออเออแต่ว่าถ้าเกิดมีก็คืออยากให้เป็นเร็วๆนี้หรือว่า
ก็ดีครับ
คิดถึงแฟนๆเหรอหรือว่าไง
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปหาพวก inter fan ด้วยครับ ก็ถ้าได้ไปแฟนมีตเราก็จะมีโอกาสได้พบปะพวกพี่ๆเขา ก็อาจจะมีโชว์อะไรพิเศษพิเศษจากผมแล้วก็พี่มิวครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ